สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการดูข้อมูลสถานีวัดสภาพอากาศที่มีการติดตั้งไปแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้ทุกท่านกดเข้าไปที่ข้อมูลตรวจวัดสภาพอากาศช่องที่ 3 นะคะ ที่เป็นรูปล่มค่ะ พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ให้สังเกตที่มุมบนขวามือนะคะ จะมีรูปเป้าอยู่นะคะ ให้เรากดไปที่รูปเป้าเพื่อซูมพิกัดที่เราอยู่ได้เลยค่ะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างนะคะ จะเป็นรูปกระดาษซ้อนกัน 3 แผ่น ตรงนี้ก็คือสามารถเปลี่ยนจากแผนที่ธรรมดาเป็นแผนที่แบบดาวเทียมได้ค่ะ ต่อมานะคะ วิธีการดูข้อมูลสถานีวัดสภาพอากาศนะคะ ถ้าเครื่องไหนนะคะที่เจ้าของเครื่องนะคะ มีการลงทะเบียนข้อมูลตัวเครื่องเอาไว้แล้วนะคะ เวลาเราจะเข้ามาดูข้อมูลสถานีวัดเนี่ย เราก็สามารถกดไปที่คำว่าสถานีได้เลย แต่สำหรับท่านใดนะคะ ที่ไม่ได้มีการลงทะเบียนเครื่อง และเราอยากจะดูข้อมูลเครื่องทั้งของเครื่องของเราเอง และก็เครื่องของท่านอื่นที่มีการติดตั้งไปนะคะ เราก็สามารถซูมดูที่แผนที่ได้เลยนะคะว่าเราจะดูเครื่องที่ไหนจังหวัดไหนนะคะ เราก็ซูมดูได้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะยกตัวอย่างนะคะ ตัวเครื่องที่ได้มีการติดตั้งอยู่ที่พิกัดที่เราซูมเข้ามานะคะ ก็คือเราสามารถคลิกไปที่ตัวเครื่องได้เลยค่ะ อย่างเช่นดูข้อมูลรายละเอียดตัวเครื่อง 898470 นะคะ ให้เรากดไปที่ดูรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีตัวเลือกให้ 2 ตัวเลือกค่ะ ซึ่งด้านบนเราสามารถกดดูข้อมูลสถานีวัดได้ ซึ่งตัวนี้เวลาเรากดเข้าไปดูเราจะเห็นข้อมูลสถานีวัดทั้งหมด 17 ตัวแปร เราสามารถดูได้ทั้งเครื่องของตนเอง แล้วก็เครื่องของคนอื่นนะคะ ส่วนด้านล่างที่เขาเขียนว่าพยากรณ์อากาศแบบดาวเทียม ตรงนี้นะคะ คนที่สามารถดูข้อมูลพยากรณ์ได้นะคะ จะต้องเป็นเจ้าของสถานีที่ได้มีการลงทะเบียนเอาไว้แล้วเท่านั้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะยกตัวอย่างการดูรายละเอียดข้อมูลสถานีวัดแบบคนภายนอกนะคะ ที่ไม่ได้ลงทะเบียนค่ะ ก็คือเราสามารถคลิกไปที่ข้อมูลสถานีวัดได้เลยค่ะ พอเรากดเข้ามาดูนะคะ ข้อมูลสถานีวัดสภาพอากาศนะคะ เขาจะวัดทุกๆ 15 นาที และก็ส่งข้อมูลขึ้นมาที่แอปพลิเคชันฟ้าฝนนะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถมองเห็นค่าทั้ง 17 ตัวแปรผ่านในหน้านี้ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าสังเกตจะเห็นรูปกราฟนะคะ เราสามารถกดดูกราฟข้อมูลย้อนหลังได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถเลือกตัวแปรได้ทั้งสิ้น 17 ตัวแปรเลยนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ในหน้าอุณหภูมินะคะ เราก็สามารถดูอุณหภูมิย้อนหลังได้ ว่าที่ผ่านมานะคะ มีอุณหภูมิต่ำสุดเท่าไหร่ สูงสุดเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ หรือว่าเราสามารถเลือกตัวเลือกอื่นได้ค่ะ แบบนี้เลย ก็คือเราจะดูข้อมูล PM 2.5 เราก็เลือกข้อมูล PM 2.5 แล้วก็กดตกลงได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะแสดงหน้า PM 2.5 นะคะย้อนหลัง ว่าช่วงเวลาไหนนะคะ PM มีความ สูงขึ้นหรือว่าต่ำลงนะคะ เราก็สามารถดูข้อมูลตารางเปรียบเทียบในหน้านี้ได้เลยนะคะ